กราบสวัสดีช่างทุกๆคนนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทุกๆคนเนี่ยไปดูวิธีการติดตั้งแล้วก็วางฐานรากสำหรับตัวบ้านกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้การทำงานจะเป็นยังไงวิธีการทำงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับไป ก็สำหรับในขั้นตอนแรกนะครับผมอย่างแรกก็คือจากที่เราตีผังกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือการวาง footing นะครับผมซึ่งเป็นขั้นตอนแรกเริ่มในการเริ่มของตัวบ้านเรานะฮะวิธีการก็คืออย่างแรกเลยนะครับผมขั้นตอนแรกคือเราจะทำการขุดดินเพื่อที่จะเตรียมวาง footing ของเราก่อนโดยระยะแปลงหรือตำแหน่งการวาง footing เนี่ยเราจะได้ตีผังกันไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้ผมก็เลยทำการให้แมคโครเนี่ยเปิดดินบริเวณ footing ที่เราจะวางไว้ก่อนเนาะแล้วก็ทำการปรับหน้าดินให้ได้ระดับวิธีการปรับยังไงมาดูทางนี้ครับก็สำหรับตัววิธีการปรับหน้าดินนะครับทุกคนไม่ยากเลยเราได้ดึงเส้นเอ็นไว้แล้วเนาะจากครั้งที่แล้วเนี่ยผมบอกไว้แล้วว่าเราจะดึงเท่าที่ระดับตัวผิวกระเบื้องเพราะฉะนั้นดินที่จะปรับบริเวณด้านล่าง สามารถแทงระดับจากตัวเส้นเอ็นตัวนี้ได้เลยนะครับผมเราก็จะแทงลงไปตามระยะที่เรากำหนดเอาไว้ อย่างตัวของบ้านเราเนี่ยก็จะมีระยะพื้นอยู่ที่15เซน ระยะความหนาของตัวคานอีก40เซน ระยะ footing อีกประมาณ40เซนแล้วก็ระยะตอม่ออีก10เซนนะครับผมระยะทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ1เมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถแทงจากแนวเอ็นตัวนี้นะครับผมลงไปที่1เมตรได้เลยตัวนี้นะครับผมเราก็ทำการปรับไว้ที่1เมตร3เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีพื้นที่ให้สำหรับการปรับในระดับของตัวตอม่ออยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถทำงานได้สบายเลยเราก็จะ ปรับพื้นให้ได้ประมาณ1เมตรเท่านี้นะครับผมแล้วก็จะทำการวางเหล็กตะแกรงนะครับผม footing ของเราโดยก่อนที่จะวางเราจะทำการดึงเส้นเอ็นนะครับผมขึงเส้นเอ็นทั้งหมด ทั้งแนวนี้เลยแล้วก็จะทำการดิ่งนะครับผมอีกรอบหนึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการดิ่งไปแล้วใช่ไหมครับ ก็คือหาจุดเจาะเข็ม แล้วพอเราเจาะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการดิ่งอีกหนึ่งครั้งดิ่งจากจุดตรงนี้ไปนะครับผมโดยวิธีการดิ่งก็ไม่ยากวิธีการดิ่งนะครับทุกคนก็ให้เราทำการนำเส้นเอ็นของเราเนี่ยพร้อมกับผูกตัวลูกดิ่งเนาะให้เส้นชิดบริเวณตัวมุมฉากของเราพอดีแต่จะไม่เบียดเส้นนะครับผมให้ลูกดิ่งของเราเนี่ยนิ่งสักพักหนึ่งจากนั้นเราก็ทำการปักลงไปนะครับผมแล้วก็ mark ตรงนั้นเป็นจุดกึ่งกลางนะครับทุกๆคนก็จากที่เราดิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ center นะครับทุกคนจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการปรับหน้าดินให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมให้ได้ระดับที่ต้องการก็คือการวัดระดับจากตัวเส้นเอ็นตัวนี้นะฮะลงมา1เมตรนะครับผมตามระยะที่เรากำหนดเอาไว้เนาะตัวนี้จะเป็นฐานรากแผ่นะครับทุกๆคนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีตัวเสาเข็มเข้ามารองรับนะฮะจากนั้นเนี่ยตี กล่องไม้มากล่องหนึ่งก็คือจะเท่ากับระยะฐาน อย่างระยะฐานที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นระยะฐานที่1เมตร75นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะของกึ่งกลางเนี่ยก็จะอยู่ที่ 87.5 นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรายกกล่องเข้ามาวาง แล้วก็ยกเหล็กตัวตะแกรงที่เราร้อยเอาไว้เนี่ยเข้ามาวาง ก็ให้เราทำการวัดนะครับผมจาก center ออกไปเนาะทางแนวแกน x เนี่ยอยู่ที่ 87.5 เซนนะครับทุกๆคน แล้วก็วัดออกไปทางด้านแกน y ก็จะต้องได้ 87.5 เซนแบบนี้เลยนะครับทุกๆคน เดี๋ยวเราลองมาดูใกล้ๆ จะได้ระยะ center อยู่ที่ 87.5 พอดีนะครับ ถ้าได้ระยะตามนี้ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับทุกๆคน ก็คือตรงนี้จะเป็น center แล้วก็ฐานเนี่ยจะกว้างออกไปทางนี้ 87.5 มาทางนี้ 87.5 นะครับผม แต่ถ้าใครเป็นฐาน 2 เมตร ก็ให้ตั้ง center ไว้ตรงนี้แล้วก็ดึงออกไปด้านข้างระยะ 1 เมตรนะครับทุกคน ก็แล้วแต่ว่าระยะตัวความกว้างของฐานแผ่เนี่ยเป็นระยะที่เท่าไหร่นะครับ ในขั้นตอนถัดมานะครับผมหลังจากที่เราปรับระดับดิน ตีกล่องเสร็จแล้วก็ทำการเช็คระดับอีกทีหนึ่งนะครับทุกๆคนก็จะได้อยู่1เมตร6เซนนะครับผมก็ถือว่าสามารถทำระดับนี้ได้เลยนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำการตั้งเสาในขั้นตอนการตั้งเสานะครับทุกคน คลิปที่แล้วผมสอนวิธีการตีผังไปแล้วใช่ไหมฮะจากการตีผังเนี่ยเราจะตีไว้ที่ center ของตัวเสานะครับทุกคนเวลาเราตีครั้งนี้เราก็จะตั้งเสาเราจะไม่สามารถดึงเส้นเอ็นจากตัว center ของเสาวิ่งไปได้ เพราะว่ามันจะไม่สามารถทะลุได้นะครับเราต้องการทำการเทปูน เราก็จะทำการกระเถิบออกมาอยู่ที่ 10 เซนหน้ากว้างเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม center อยู่ที่ 10 เราก็จะดึงออกมา 10 เซนเพื่อเป็นขอบเสาของฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผมดึงฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้ทำการดึงเส้นเอ็นไปที่บริเวณฝั่งนู้นในแนวแกน x นะครับผมส่วนในแนวแกนนอน ในแนวแกนนอนเราก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นสีเขียวเนาะวิ่งจากหัวมาท้ายโดยเราก็ทำการขยับออกมา 10 เซนเหมือนกันนะครับผมแล้วเวลาเราตั้งเสาเนี่ยเราก็จะยกตัวเสาเข้าบริเวณที่ขอบด้านข้าง แต่จะห่างจากขอบด้านข้างอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2.5 เซนนะครับผมเพื่อเป็นระยะ covering เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราจะต้องใส่ปูนก่อนเทเสานะครับผมแต่ว่าเราจะตั้งตัวนี้เอาไว้ก่อนนะฮะจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการค้ำยันตัวเสาเอาไว้นะครับผมแล้วก็ทำการมัดเหล็กที่บริเวณด้านล่างเอาไว้นะครับทุกคนเพื่อที่เวลาเทปูนเข้ามาเนี่ยตัวเสาของเราจะได้ไม่โยกไม่เอียงนะครับผมจะได้ตั้งอยู่ตรงแบบนี้นะและขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นขั้นตอนในการคำนวณปูน แล้วก็ขั้นตอนในการสั่งปูนเข้ามาเทกันไปดูกันเลยฮะโดยขั้นตอนนี้นะครับผมจะเป็นขั้นตอนการสั่งปูนเข้ามาเทนะครับทุกคนอย่างถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะต้องใช้ปูนปริมาณเท่าไหร่นะครับผมให้เราดูแบบก่อนนะครับผมว่า footing ของเราเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ ขนาดตัวนี้จะอยู่ที่ 2 เมตร เพราะว่าเป็น footing ตัวกลาง กว้าง 2 เมตร ยาว 2 เมตร ความลึกจะอยู่ที่ 40 เซนนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย footing ตัวนี้เนี่ยจะใช้ปูนอยู่ที่ 1.6 คิวนะครับผมต่อ 1 ตัว จากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยนับเลยนะครับผมว่ามี footing แบบนี้กี่ตัวนะครับผม แล้วก็ Footing อีกแบบหนึ่งมีกี่ตัวนะครับผมก็ให้ทำการเอาตัวเลขทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันแล้วก็สามารถสั่งจำนวนปูนที่จะมาลงได้เลยนะครับผมอย่างของผมเนี่ยลองคำนวณตัวนี้จะเป็น2คูณ2คูณ 0.4 ทั้งหมด 2 ตัว แล้วก็จะมีตัวริมตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กที่เห็นด้านหลังตัวนู้นนะครับผมจะเป็นไซส์70 70คูณ60นะครับผมตัวนู้นอีกทั้งหมดประมาณ 9 ตัวนะครับผมปริมาณปูนของผมที่ใช้ทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ผมก็จะใช้ปูนทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5.8 คิว ก็จะสั่งมาทั้งหมด 6 คิวนะครับเพราะว่าเราบางทีเราปรับพื้นอาจจะได้เรียบไม่พอนะครับผมก็จะสั่งมาเผื่อเข้ามาเลยนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการเทปูนและทิ้งเอาไว้ 1 วันนะครับผม ก็สำหรับตัวนี้จะเป็นไม้ล็อกตัวโคนเสาเอาไว้นะฮะก็เราก็จะตีเอาไว้ค้ำตัวเสาของเราไม่ให้มันล้มเนาะเวลาเทปูน และนี่นะครับทุกคนนี่ก็คือตัว footing ที่เราได้ทำการเทไปไว้เมื่อวานนะครับผมวันนี้เราก็ทำการแกะแบบออกนี่เราก็จะตีฉากตัวนี้ออกเลยนะครับผมแบ่งเป็น2ฉากเนาะเวลาเราเอาไปใช้งานอื่นแล้วก็เอากลับมาประกอบกันแล้วก็ใช้ได้อีกนะครับผมใช้ได้เรื่อยๆหรือแบบได้ดีเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ได้หลายงานอันนี้ก็เป็นผิวคอนกรีตที่เราได้ทำการเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนผิวก็จะออกมาเรียบเนียนประมาณนี้ไม่ต้องทำการบ่มน้ำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการเอาดินกบความชื้นในดินเนี่ยก็จะมีค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการกบดินให้เท่าบริเวณตัวหลังของ footing เลยนะครับผมเพื่อที่จะได้ดำเนินการวางแนวคานต่อนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะทำการกบดินเลยนะครับให้เท่ากับตัว ระดับฐานรากเลยเนาะจะอยู่บริเวณด้านหลังนี้เลยเพื่อดำเนินงานต่อไปในส่วนของการวางคาน ก็สำหรับคลิปการตั้ง footing นะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยากจะแนะนำนั่นก็คือ 1 ระดับของตัว footing จะต้องได้ระยะที่แน่นอนเราจะต้องกำหนดระยะให้ได้ตั้งแต่เริ่มวางเลยนะครับผม 2 การจัดระยะของตัว footing เราจะต้องให้เส้นผ่าศูนย์กลางของ center เสาเนี่ยอยู่บริเวณกึ่งกลางของตัว footing ที่เราจะทำนะครับทุกๆคน 3 การตั้งเสาที่เราจะต้องตั้งเนี่ยมันจะต้องใช้ในงานถัดไปนั่นก็คือเสาชั้น1นะครับผมเพราะฉะนั้นการตั้งเสาผมอยากให้ทุกคนระมัดระวัง ดูเรื่องแนวเอ็นดูเรื่อง center ของตัวเสาด้วยนะครับผมให้มันใกล้เคียงกับที่เราจะใช้งาน อาจจะบิดเบี้ยวสัก 1 เซนมันยังพอสามารถดัดได้ แต่ว่าอย่าวางเหลื่อมล้ำกันจนเกินไป จนไม่สามารถใช้งานได้ มันจะทำให้ลำบากต่องานถัดๆไปสำหรับวันนี้นะครับผมงาน footing ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมใครชอบคลิปเกี่ยวกับบ้านชอบคลิปเกี่ยวกับช่างแบบนี้นะครับผมสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้ที่ช่องอยู่กับนนท์นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ